หั่นบางๆนะคะ ซอยบางๆ
โอ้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 ยหม่ำหม่ำ
ดูสีนะคะ
แม่จ๋าเจ้า วันนี้แม่จะทำเมนูอะหยังกินเจ้า
อ๋อ พอดีอุ้ยสั้นเอาปลีกล้วย เนาะ หัวปลีกล้วยมา แม่ก็เลยว่าจะทอดมันหัวปลีกล้วยเนาะ ใส่พริกแกง วัตถุดิบของเราก็มีหัวปลีเนาะ เดี๋ยวเราก็มาหั่น หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะ มีไข่ไก่ พริกแกง พริกแกงเผ็ดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ผงชุบแป้งทอด
ผง นี่คือ ผงชุบแป้งทอดเหรอ
ใช่ค่ะ
สำเร็จรูปเนาะ
อืม
เราไม่ได้ใช้แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งอะไร เราใช้สำเร็จรูปเลย แล้วเราก็จะมาซอยใบมะกรูด ซอยใบมะกรูดใส่นะคะ เดี๋ยวเราไปหั่น
ว้าว
เราก็จะมาแกะให้ถึงข้างในเลยนะคะ เพราะอันนี้มันยังแก่อยู่เนาะ เราไม่เอา เราจะเอาแบบที่มันอ่อนๆเลย วัตถุดิบของเรามันต้องอ่อนๆนะคะ แก่ๆเราไม่เอา เราก็เอาออกอีก โอ้ ถ้าเราออกเยอะแล้วเราจะเหลืออะไรไว้กินเนี่ย
โอ้
<laughs> แต่ว่าถ้ามันแก่ล่ำไปเราก็กินไม่ได้นะคะ เอาประมาณเนี้ย โอเค
ล่ำไปแปลว่าอะไรคะคุณแม่
เยอะเกินไป
อืม ว้าว
เราก็มันก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาหั่นบางๆนะคะ ซอยบางๆ เราต้องใส่ถุงมือด้วย ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวยางกล้วยจะติด อันนี้คือกล้วยน้ำว้านะคะ แต่ไม่รู้ว่า ใครเคยกินหรือเปล่า แต่แม่เคยกินตอนที่แม่เด็กๆนะลูก ไม่ใช่เคยกินตอนอายุเยอะนะ
อืม
ตอนนี้จะ60ละค่ะ เราก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ
อ่ะ
อันนี้เราก็จะมาติดเตา ฟืนกันนะคะ โดยใช้ อะไรนะ
ไม้กับ
ยางพารา เส้นยางพาราที่ว่ามัน
ใช่ค่ะ
ที่เวลาแม่กรีดยางอ่ะ แม่จะต้องมีเส้นยาง ติดกับไม้มาเนาะ เราก็จะมา ทำการติดไฟติดง่าย แม่เลยชอบ ตอนหลังๆแม่ก็เลยชอบทำตัว ให้ทำเตาหลัว ตอนนี้เราก็จะมาดูหน้าตาปีกล้วยที่เราหั่นไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค
อืม
แล้วเราก็จะมาทำการ
โอ้
ผสม โดยการใส่ แป้งทอดกรอบไอ้นะ
อืม
ใส่ลงไปเราใส่ น้ำแข็งลงไปตัว ผสมแป้งลงไปนะคะ
ว้าว
เยอะเกินไป นี้เราก็จะมาเอาน้ำเย็นนะคะ ใส่ลงไป พอประมาณนะคะ อย่าเพิ่งแบบใส่เยอะเกินไป แป้งมันจะไม่ข้น แต่แป้งอันนี้เราเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ มันก็ปรุงรสมาแล้วเนาะ มันก็ปรุงรสมาแล้ว แล้วก็จะตอกไข่ลงไปนะคะ 2 ฟอง โอ้โห นี่
นี่นะคะ วิธีการปอกไข่แบบ ไม่ให้มันเละ ไม่เละมากอะ
เดี๋ยวนะ อันนี้นะคะ เราก็จะมา
คลุกเคล้า
เคล้าเข้าไปนะคะ
คลุกเคล้าจนส่วนผสมเข้ากันนะคะ
ตอนนี้เราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พอประมาณเนาะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกิน แล้วแต่ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆเลยนะคะ เราก็จะ ตอนนี้แม่ก็จะดัดแปลงเนาะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปสักพอประมาณ ผสมกับปีกล้วยดูดิมันจะน่ากินขนาดไหน แต่ถ้าสมัยแม่ที่ยายทำให้กินน่ะ แม่ไม่ได้ใส่นะ เราก็จะเอาปีกล้วยที่เรา
หั่นเอาไว้แล้ว
หั่นไว้ เอามาผสมเลยนะคะ คลุกเคล้าเลย
คุณแม่คะ
น้องอยากกินไหมเนี่ย
หนูกินเผ็ดไม่ได้ค่ะ แต่ก็อยากกินอยู่นะคะ
แม่ใส่พริกไม่ใช่เยอะหรอกน้อยเดียว แม่ว่ามันต้องน่ากินแน่ๆเลยเนี่ย เพราะว่าตอนสมัยโบราณนี่เขาไม่ได้มีหมูใส่หรอก เขาใส่แต่อันนี้เฉยๆ แม่เคยกินอ่ะ
ปีกล้วย
ใส่แต่ปีกล้วยเฉยๆ ตามด้วย ใบมะกรูดซอยลงไปนะคะ คลุกเคล้า โอ้โห ไฟก็ร้อนละ
ไฟลุกโชติช่วงชัชวาล
เทน้ำมันลงไปนะคะ เพื่อทำการทอด เราก็ใส่เยอะๆหน่อยเพราะว่าเราต้องใช้ เราก็จะมาเทสน้ำมันดูนะคะ โอเค น้ำมันลอยแล้วนะคะ
น้ำมันลอย
น้ำมันลอย <laughs> ตอนนี้เราก็จะทำการทอดนะคะ
จะมีช่วงบันทึกหรือเปล่านะ
มันจะไม่มีหรอกค่ะ
คงไม่นะคะ ว้าว เหมือนไก่เลย แต่ไม่ใช่ไก่
มันคือ
โอ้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 ยมัมมัม
มาลองดูนะคะ
เจ็บมืออยู่เนี่ย โอ้ my god
สีอาจจะจืดๆ แต่ว่าคงจะน่ากิน
ถ้าทอดออกมาจะไม่จืดเลยนะคะ
มากๆ
สวยมาก รอไปก่อนนะคะทุกคน เรามาพลิกกันนะคะ โอ้
โอ้โห
สีไม่จืดค่ะ สีน่ากินมาก เหมือนไก่
ถ้าใครอยากกินลองทำดูนะคะ ดูสีนะคะ
อุ้ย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 
เดี๋ยวเราก็
ทำง่าย ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ
ค่ะ หน้าตาน่ากินนักมากเลย โอ้ ตอนนี้ทอดมันหัวปลีของเราก็เหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักพักก่อนนะคะ
อุ้ยคุณแม่ค่ะ หน้าตามันเหมือนไก่ทอดเลยค่ะ
กรอบ
แต่มันกรอบกว่า
กรอบนอกนุ่มใน อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการลองชิมดูนะคะ เพราะว่าตอนที่เราทอดเรายังไม่ได้ชิมเนาะ
น่าจะอร่อยนะคะคุณแม่
หอม อร่อย กรอบนอกนุ่มใน อร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ มาใส่ นี่นะคะ เรามาดูหน้าตาทอดมันหัวปีว่าน่ากินไหมคะ
ว้าว น่ากินมากๆเลยค่ะ
เราไปกินกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปกินหนูขอชิมหน่อยได้ไหมคะแม่
คุณได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเราจะมาชิมทอดมันหัวปีกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
จิ้ม
หนูชอบซอสมะเขือเทศนะคะ
กรอบนอกนุ่มใน
อร่อยค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณพี่ป้านาอาที่ช่วยกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ช่องของหนู หนูจะตั้งใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ